สอนวิธีการมัดเชือกชิงช้าแบบง่ายๆทำอย่างไรมารับชมกันครับ วางเชือกลงไปกับไม้ส่วนปลายเชือกจะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือทำการหมุนสามรอบ ให้เรานำเชือกฝั่งซ้ายสุดไปทับเส้นฝั่งตรงกลาง และนำเชือกจากฝั่งท้ายสุด ทับเชือกสองเส้นแล้วลอดไปยังไม้ทำการจัดเชือกให้ดูดีสวยงาม ส่วนปลายเชือกเราจะนำขึ้นมามัดข้างบนครับทำการหมุนเชือกให้มีลักษณะเป็นวงกลมนำปลายเชือกสอดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ให้สอดเชือกไปด้านหลัง พันรอบเชือกแล้วนำมาลอดห่วงที่เดิมครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสำหรับวิธีการมัดเชือกชิงช้า มีไม้แผ่นเดียวและก็เชือกก็สามารถทำชิงช้าได้ครับทำให้ลูกให้หลานไว้นั่งเล่น หรือว่าทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งเล่นก็สบายเลยครับ ดูดน้ำมันออกจากถังโดยไม่ใช้ปากเป่าหรือดูด เพียงแค่เรามีขวดน้ำก็ดูดน้ำมันออกมาได้ง่ายๆครับนำสายยางที่เราเตรียมเอาไว้แหย่ลงไปที่ถังน้ำมันหรือว่าแกลลอนที่เราต้องการดูด ส่วนที่ปลายสายให้เราเตรียมขวดน้ำจะเป็นขวดน้ำที่แข็งๆยิ่งดีครับนำปลายสายยางแหย่ไปยังขวดน้ำให้เราใช้มือปิดบริเวณปากขวดให้แน่นหนาครับทำการบีบที่ขวดน้ำแล้วปล่อยเลยครับ น้ำมันก็จะไหลออกมาได้อย่างง่ายดายเลยครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยมาก และไม่ต้องสูญเสียงบประมาณอีกต่างหาก สอนวิธีการมัดเชือกตึงเชือก เงื่อนนี้ได้ใช้แน่นอนสำหรับการขนของหรือว่ารถบรรทุกไปรับชมกันครับ ให้นำเชือกพับไปยังฝั่งขวามือ นำเชือกฝั่งขวามือวางทับเส้นข้างบน และให้เราทำการหมุนเชือกหนึ่งรอบ โดยทำการจับบ่วงเอาไว้ และให้เรานำเชือกฝั่งด้านล่าง พับแล้วลอดเข้ามายังบ่วงได้เลยครับ ถ้าหากวัตถุด้านล่างที่เราสามารถนำเชือกไปเกาะได้ เราก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เลยครับ ถ้าหากวัตถุของเราไม่สามารถเกาะได้ เราก็สามารถนำปลายเชือกของเราไปลอดยังวัตถุ แล้วค่อยกลับมาลอดที่บ่วงได้เหมือนกันครับ เมื่อเชือกทำการตึงตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถทำการมัดล็อกเชือกเอาไว้ได้เลยครับสำหรับวิธีการแก้เราก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลยครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากไร่ดวงดาว วิธีการมัดเชือกตึงเชือกสูตรที่สองเงื่อนนี้รับรองว่าได้ใช้แน่นอนสำหรับสายรถบรรทุกของทำได้ง่ายๆ ไปรับชมกันครับ ให้ทำการพับเชือกขึ้นไป และให้เราทำการหมุนเชือก สองถึงสาม รอบนำเชือกด้านล่างลอดเข้าไปยังห่วงทำการจัดเชือกดึงเชือก และให้นำเชือกด้านล่างกลับมาลอดห่วงอีกครั้ง และยังสามารถปล่อยเชือกลงไปเกาะวัตถุที่เราต้องการได้เลย หรือวัตถุของเราไม่สามารถทำการเกาะเชือกได้ เราก็นำปลายเชือกไปลอดยังวัตถุ และให้นำปลายเชือกกลับมาลอดห่วงอีกครั้งทำการดึงให้ตึงก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับสำหรับวิธีการมัดแบบนี้ วิธีการมัดก็ทำได้ง่าย วิธีการแก้ก็ยิ่งง่ายมากครับ หากเราไม่รู้เทคนิคการมัดเชือก เวลามัดจะทำได้ง่าย แต่ว่าเวลาแก้ยากมากๆครับ บางทีเราก็ตัดเชือกของเราทิ้ง ถ้าหากเราใช้เชือกถูกวิธีเราก็สามารถมัดได้ง่าย แก้ได้ง่ายครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อีกหนึ่งวิธีการมัดเชือกให้แน่นหนาใช้เวลาไม่ถึง สาม วินาที แข็งแรงแน่นหนาและยังแก้ได้ง่าย ๆ วิธีการทำเป็นอย่างไรวันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ให้เรานำเชือกคล้องไปยังวัตถุที่เราต้องการมัด โดยให้นำปลายเชือกมาอยู่ฝั่งขวามือครับ ให้นำเชือกมาทับกัน ให้มีลักษณะเหมือนกากบาท โดยปลายเชือกจะอยู่ด้านล่างครับ ให้เราใช้สองนิ้วสอดจากข้างล่าง ทำการม้วนพับเชือก และให้นำฝั่งของปลายเชือกสอดเข้าไปยังบ่วงครับ ทำการดึงเชือกให้แน่นหนา เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับอีกหนึ่งวิธีการมัดเชือกให้แน่นหนาและยังแก้ได้ง่ายๆ โดยเงื่อนนี้เหมาะมากกับการแคมปิ้ง มัดหูมุ้ง มัดหูเต็นท์ เพราะว่าเราสามารถมัดได้เร็วและยังแก้ได้ง่ายมากๆครับ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขวดน้ำเปล่ากินหมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้ง นำมาทำที่ให้น้ำเป็ดไก่ไม่ต้องซื้อ วิธีการทำง่ายๆ วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ให้เรานำขวดน้ำมาทำการเจาะรู โดยใช้เหล็กหรือว่าตะปูนำไปวางที่กองไฟ พอตะปูมีความร้อนเราก็สามารถนำมาเจาะได้เลยครับ โดยเราจะเจาะที่ก้นของขวดน้ำห่างจากพื้นประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับ ให้เราทำการเจาะประมาณ สามถึงสี่ รู เพื่อจะให้น้ำไหลออกมาให้ดีเยี่ยม เมื่อเราทำการเจาะเรียบร้อยแล้ว ให้เราเติมน้ำให้เต็มขวดได้เลยครับ เมื่อน้ำเต็มขวดแล้วให้เราทำการปิดฝาครับ นำไปวางที่ถาดหรือว่าภาชนะอื่นๆชนิดใดก็ได้ครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อถาดของเรายังไม่มีน้ำ น้ำก็จะไหลออกจากขวด เราจะสังเกตได้จากน้ำไหลและฟองอากาศครับ แต่พอเมื่อน้ำไหลออกมาในระดับเดียวที่เราทำการเจาะรูเอาไว้แล้ว น้ำก็จะหยุดไหลและรักษาระดับน้ำไว้นั่นเองครับ หากเมื่อมีสัตว์เลี้ยงหรือว่าเป็ดไก่มากินน้ำของเรา น้ำจะค่อยๆไหลออกมานั่นเองครับ ก็จะกลับมาสู่ระดับเดิมนั่นเองครับ ไม่ว่าขวดน้ำของเราจะมีขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็สามารถนำมาใช้งานได้เหมือนกันครับ การให้น้ำในลักษณะนี้ก็เหมือนการให้น้ำแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ